สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพคู่หาดูยาก 3 ของมิตร ชัยบัญชา กับเพชรา เชาวราษฎร์ เป็นภาพที่พวกเขาถ่ายด้วยกันในวงการแสดงภาพยนตร์ เพชราแสดงหนังเรื่องแรกกับมิตรคือเรื่องบันทึกรักของพิมพ์ฉวี เมื่อปีพุทธศักราช 2505 และแสดงหนังที่คู่กับมิตรเป็นเรื่องคู่สุดท้ายคือเรื่องอินทรีทอง ก่อนที่มิตรจะเสียชีวิตขณะถ่ายทำฉากอินทรีทองโหนบันไดเชือกเฮลิคอปเตอร์แล้วตกลงมาจนเสียชีวิต เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2513 ที่พัทยาใต้ชลบุรี